เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะบรรยากาศสวยงามจ้ะเช้าๆก็จะเห็นบรรยากาศที่สดชื่นค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าอยู่ในกรุงหรืออยู่บ้านนอกอากาศก็สดชื่นเหมือนกันนะคะดูวิวค่ะเนาะเป็นวิวสวยงามมาให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะหญ้ามีน้ำค้างเต็มเพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานวันนี้วิวสวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะดอกบานก็มีจ้าเพื่อนๆจ๋านี่คือดอกบานค่ะบานก็หลายดอกเหมือนกันเนาะตูมก็หลายดอกค่ะเพื่อนธรรมชาติแท้ๆเห็นไหมคะแมลงมุมตัวเล็กๆอยู่ในดอกเห็ดข้างล่างเพื่อนๆค่ะนี่ก็บานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็บานแล้วชมพร้อมวิวบรรยากาศท้องฟ้าไปด้วยนี่กำลังตูมดอกนี้กำลังพอดีเก็บหรือว่าพอดีแกงแต่นี่บังเอิญกินไม่ได้ค่ะ เอาบรรยากาศสวยงามมาให้ชมเนาะค่ะเนาะชมแค่บรรยากาศสวยงามก็พอจะเป็นวิวสวยและบรรยากาศดีมากยามเช้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าตื่นหญ้าบ้านเรานี่แหละค่ะ ในสนามหญ้ายายหนึ่งก็เลยเก็บภาพและคลิปบรรยากาศเป็นวิวสวยงามมาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเป็นวิวสวยงามมาให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะหญ้ามีน้ำค้างเต็มเพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะดูท้องฟ้าดูวิวสวยงามกับยายหนึ่งก่อนค่ะวิวสวยงามกับยายหนึ่งแล้วก็สนามหญ้ากับยายหนึ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะดูท้องฟ้าดูวิวสวยงามกับยายหนึ่งก่อนค่ะวิวสวยงามกับยายหนึ่งแล้วก็สนามหญ้ากับยายหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นวิวสวยงามมาให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะหญ้ามีน้ำค้างเต็มเพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานวันนี้บังเอิญกินไม่ได้ค่ะเห็ดนี้กินไม่ได้เด้อ เพื่อนๆจ๋าเห็ดนี้กินไม่ได้ค่ะแต่ยายหนึ่งเอาความสวยงามและบรรยากาศสดชื่นยามเช้าฝนไม่ตกยายหนึ่งก็เดินออกกำลังกายมาเจอเห็ดจ้ะ เห็ดนี้น่ากินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็ดนี้น่ากินไม่ได้หรอกเพราะว่า ทรงและบรรยากาศค่ะข้างล่างเป็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะนี่คือมะแรงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะยายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลป์นะคะดูเป็นศิลป์วิวนะและเป็นวิวสวยและบรรยากาศดีมากยามเช้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าตื่นพอดีเก็บหรือว่าพอดีแกงแต่นี่บังเอิญกินไม่ได้ค่ะ เอาบรรยากาศสวยงามมาให้ชมเนาะค่ะเนาะชมแค่บรรยากาศสวยงามก็พอจะยายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลป์นะคะดูเป็นศิลป์วิวนะและเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะชมวิวสวยงามยามเช้าคลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็โอเคอยู่นะคะ ดอกตูมเนาะถ้าแกงได้ยายหนึ่งจะเก็บมาแกงแต่บาทมันมันไม่สวยเหมือนเห็ดกินเนาะค่ะเนาะแต่เป็นเห็นหน้าว่าเป็นเห็ดกินไม่ได้ก่อนค่ะ ดูเห็ดสวยงาม ดูเห็ดสวยงามธรรมชาติกับยายหนึ่งก่อนนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าชมบรรยากาศด้วยกันค่ะยายหนึ่งแยกอัดค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ยินเสียงนกจ้ะ แล้วก็มีดอกเห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะดอกเห็ดนี่ก็จะเป็นเพื่อนค่ะนี่ก็บานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็บานแล้วชมพร้อมวิวบรรยากาศท้องฟ้าไปด้วยนี่กำลังตูมดอกนี้กำลังตอนนี้ยายหนึ่งทำงานอยู่กรุงเทพก็เลยไม่ได้ไปค่ะปีนี้อันนี้ก็ดอกตูมจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ดอกตูม เอาดอกตูมมาให้เพื่อนๆชมเอาดอกบานมาให้เพื่อนค่ะชมบรรยากาศสวยงามดอกเห็ดสวยงามค่ะ เอาดอกเห็ดสวยงามมาฝากนะวันนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดอกตูมค่ะชมบรรยากาศสวยงามดอกเห็ดสวยงามค่ะเอาดอกเห็ดสวยงามมาฝากนะวันนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดอกตูมในกรุงก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนี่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 ค่ะธรรมชาติเห็นไหมนะคะแมลงมุมในดอกเห็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า แมลงมุมในดอกเห็ดก็มีจ้านี่นี่ทำก็โอเคอยู่นะคะดอกตูมเนาะถ้าแกงได้ยายหนึ่งจะเก็บมาแกงแต่นะคะข้างล่างเป็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะนี่คือแมลงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะนี่ค่ะวิวและภาพบรรยากาศตอนเช้าเช้าหกโมงเช้าค่ะเพื่อนๆจ้า ก็จะเป็นวิวประมาณค่ะชมบรรยากาศสวยงามดอกเห็ดสวยงามค่ะ เอาดอกเห็ดสวยงามมาฝากนะวันนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดอกตูมนี่ยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งขอบคุณค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายอากาศมันมันไม่สวยเหมือนเห็ดกินเนาะค่ะเนาะแต่เป็นเห็นหน้าว่าเป็นเห็ดกินไม่ได้นะคะข้างล่างเป็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะนี่คือแมลงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะยายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลนะคะดูเป็นศิลวิวนะและนี้อากาศสดชื่นมากค่ะตอนเช้าๆมีเสียงนกเสียงนกร้องดังเจ้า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 แต่ว่ายายหนึ่งไม่ได้อัดคลิปเสียงสดนะฝนไม่ตกยายหนึ่งก็เดินออกกำลังกายมาเจอเห็ดจ้ะ เห็ดนี้น่ากินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็ดนี้น่ากินไม่ได้หรอกเพราะว่า ทรงและบรรยากาศเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะชมวิวสวยงามยามเช้าคลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศมันมันไม่สวยเหมือนเห็ดกินเนาะค่ะเนาะแต่เป็นเห็นหน้าว่าเป็นเห็ดกินไม่ได้นะคะข้างล่างเป็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะนี่คือแมลงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะบังเอิญกินไม่ได้ค่ะเห็ดนี้กินไม่ได้เด้อเพื่อนๆจ๋าเห็ดนี้กินไม่ได้ค่ะแต่ยายหนึ่งเอาความสวยงามและบรรยากาศสดชื่นยามเช้ากันนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนเช้าๆเดินออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะหันไปหันมามาเห็นเห็ดค่ะเพื่อนๆมาเจอเห็ดในสนามเห็ดน้องเห็ดค่ะสวยงามไหมคะกำลังออกก็มีค่ะนี่กำลังตูมเลยค่ะนี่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  กำลังตูมเลยค่ะเพื่อนๆถ้ากินได้กันนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนเช้าๆเดินออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะหันไปหันมามาเห็นเห็ดค่ะเพื่อนๆมาเจอเห็ดในสนามหญ้าชมบรรยากาศสวยงามดอกเห็ดสวยงามค่ะ เอาดอกเห็ดสวยงามมาฝากนะวันนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดอกตูมธรรมชาติแท้ๆเห็นไหมคะแมลงมุมตัวเล็กๆอยู่ในดอกเห็ดข้างล่างธรรมชาติแท้ๆเห็นไหมคะแมลงมุมตัวเล็กๆอยู่ในดอกเห็ดข้างล่างเป็นวิวสวยและบรรยากาศดีมากยามเช้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าตื่นเช้ามาให้เพื่อนๆชมค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าเอาวิวสวยงามมาฝากเพื่อนๆยามเช้าๆจะสดชื่นกันทุกคนค่ะคลิปค่ะชมบรรยากาศสวยงามดอกเห็ดสวยงามค่ะ เอาดอกเห็ดสวยงามมาฝากนะวันนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ดอกตูวิวสวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะดอกบานก็มีจ้าเพื่อนๆจ๋านี่คือดอกบานค่ะบานก็หลายดอกเหมือนกันเนาะตูมก็หลายดอกค่ะเพื่อนเนาะค่ะเนาะเป็นวิวสวยงามมาให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะหญ้ามีน้ำค้างเต็มเพื่อนๆตอนเช้าๆเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานวันนี้ยายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลป์นะคะดูเป็นศิลป์วิวนะและเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะชมวิวสวยงามยามเช้าคลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะชมวิวสวยงามยามเช้าคลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก่อนค่ะ ดูเห็ดสวยงาม ดูเห็ดสวยงามธรรมชาติกับยายหนึ่งก่อนนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าชมบรรยากาศด้วยกันค่ะตอนนี้ยายหนึ่งทำงานอยู่กรุงเทพก็เลยไม่ได้ไปค่ะปีนี้อันนี้ก็ดอกตูมจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ดอกตูม เอาดอกตูมมาให้เพื่อนๆชมเอาดอกบานมาให้เพื่อนนี้อากาศสดชื่นมากค่ะตอนเช้าๆมีเสียงนกเสียงนกร้องดังเจ้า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 แต่ว่ายายหนึ่งไม่ได้อัดคลิปเสียงสดนะคะ เห็ดสวยงามยามเช้าเนี่ยคนบ้านเราที่ชอบไปรังตูมกำลังพอดีหมัดเลยค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกเท่ากำปั้นนี่ค่ะ ดอกตูม แล้วก็ดอกบานนี่ก็เท่าฝ่ามือเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดอกเห็ดกำลังตูมกำลังพอดีหมัดเลยค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกเท่ากำปั้นนี่ค่ะ ดอกตูม แล้วก็ดอกบานนี่ก็เท่าฝ่ามือเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดอกเห็ดนะคะ ข้างล่างเป็นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมคะนี่คือมะแรงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะนี่อากาศสดชื่นมากค่ะ ตอนเช้าๆมีเสียงนก เสียงนกร้องดังเจ้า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 แต่ว่ายายหนึ่งไม่ได้อัดคลิปเสียงสดนะเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะ ชมวิวสวยงามยามเช้า คลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลป์นะคะ ดูเป็นศิลป์วิวนะและเนาะดอกตูม แล้วก็ดอกบานนี่ก็เท่าฝ่ามือเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะดอกเห็ดนะคะ ข้างล่างเป็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะนี่คือมะแรงมุมธรรมชาติเหมือนกันจ้า เอาบรรยากาศและวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะนี่อากาศสดชื่นมากค่ะ ตอนเช้าๆมีเสียงนก เสียงนกร้องดังเจ้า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 แต่ว่ายายหนึ่งไม่ได้อัดคลิปเสียงสดนะเพื่อนชมเนาะค่ะเนาะชมเป็นศิลปะค่ะ ชมวิวสวยงามยามเช้า คลิปสวยงามยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายหนึ่งก็แหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะแหวกหญ้าให้เพื่อนๆชมว่านี่ค่ะให้ดูดอกเห็ดเป็นศิลป์นะคะ ดูเป็นศิลป์วิวนะ